ว่ามีข่าว
เราได้ยินชื่อเสียงความ
น่ากลัวของหมู่บ้าน
น่ากลัว เออของ
หมู่บ้านนี้
ของหมู่บ้านนี้
ถ้าเรายังไม่รู้เราอาจจะไปถามรปภได้ เพราะรปภเขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว
มัน มันมันมีซอยไหนบ้างที่น่ากลัว มีซอยไหนบ้าง
รู้ครับซอยเก้าอยากเก้าซอยสอง
ซอยเก้าซอยเก้าซอยเก้ามีบ้านผีสิง
ซอยสองก็น่ากลัวด้วยเหรอ
ใช่
ตรงไหนน่ากลัว
ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับ
อ้าว อ้าว งั้นพาไปดูซอยสอง
มีวันหนึ่งผมเห็นผมเห็น
มา
เห็นอะไรครับ
เสื้อกับคอมันมันลากคอแล้วผมก็เห็นมอเตอร์ไซค์มัน
ฮะ
แต่หัวเนี่ยมันมี ตาข่ายมันมันมันมัดอยู่กับมอเตอร์ไซค์
ฮะ
แล้วมอเตอร์ไซค์สตาร์ทแล้วแต่มันไม่ไปไหน
จริงหรือเปล่า เราคิดว่ามันคืออะไร
ไม่รู้
ขอถือกล้อง
เอ้า แล้วมันมันคืออะไร
มันอ๋อมันคือมันคือผีหัวรถจักรยานครับ
อ้าว ไปดูไปดู อ้าว ไปไปไป
ทุกคนมากันเลย
ตามมาครับปี๊บปี๊บ
วันนี้ จะพาไปดูนะครับ ความน่ากลัว ของหมู่บ้าน ไปแล้ว <laughs> แก๊ง แก๊งจักรยาน สวัสดีครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ ฮะ มันมีอะไรลูกตรงนี้
มัน มีมัน มันมีไอ้นี่ครับ
หืม มีอะไรครับ
ตอนนั้นผมข่าวข่าวหรือว่าหลังจากที่ผมกำลังจะตีกลับผมได้ไปมองที่บ้านหลังหนึ่ง
ครับ
บ้านหนึ่งบ้านนี้ครับ
อ้อ อา
แต่ผมสังเกตเห็น
เห็นอะไร
แต่ผมสังเกตเห็นสิ่งที่แปลกมาก
อะไรล่ะ
คือมันมีตัวเนี่ย
ฮะ
คือมันมีตัวตัวใดตัวหนึ่งที่มันเหมือนเป็น ผีสามหัว
ผี ผีอะไรนะ
ผีสามหัวครับ
ผีสามหัว
ใช่
โอ้โฮ
แล้วตอนนั้นหนูก็รู้สึกกลัว
กลัวมาก
แล้วก็เลยขยี้ตาหันไปอีกที
ครับ อืม
หันไปอีกทีปรากฏว่า
ผีที่ผมว่าเนี่ย
ปรากฏว่ามันก็หายไปแล้ว
ผมหันไปทางนั้นก่อนแล้วผมหันกลับมา
หายไปแล้ว
ผมก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะมันคือตัวอะไรนะ
โอ้โฮ อ้าว
จากนั้นก็บอกว่าคง คงตาฝาดไปมั้ง
อ้าว คงตาฝาด
ก็เลยปัดไป
อ้าวงั้นไป
ผม
แต่ที่แท้มันคือเรื่อง
ผีที่ผมเล่าเนี่ยผมหันไปทางนั้นก่อนแล้วผมก็หันกลับมามันหายไปเลย
ครับ อ้าว หายไปแล้ว อ้าว
เฮ้ยลามลาม
อ้าว ไปดูจุดต่อไป
จุดต่อไปตามมา
ไปดูไปดู
ซอยหกซอยหกซอย
ตามมา ซอยเก้า
ไปดู
หกเดี๋ยวนะ ไม่วันศุกร์ไม่วันศุกร์ที่สิบสามมีอาถรรพ์ วันศุกร์ที่สิบสามมีอาถรรพ์ วันนี้วันศุกร์อะไรอะไรวันศุกร์ที่สิบสามมีนาแล้วไม่ใช่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่วันนี้วันจันทร์สิบสาม สิบสามเราบอกให้ว่าสิบสาม สามมีนาถูกแล้ว
ไปดูว่าตรงไหนน่ากลัวที่สุด หืม
สามมีนา
อ้าว
มา
อ้าว มาดูตรงนี้
ผมเคยเจอผีผีชิงช้าครับ
อ้าว เจอมีผีชิงช้าด้วย
มันแกว่งเองโดยมันแกว่งเองโดยที่ไม่มีลม
ฮะ
ครับเพื่อน
เพื่อนๆครับ คือตอนตอนตอนคือที่เราจะไปกินโรตีสายไหมอ่ะ
ครับ
ผมเห็นอ่ะ มันมีคนอ่ะ ยืนอยู่เนี้ย
ครับ
และมันก็หายไปเลย
อ้าว ยืนอยู่บนเนี่ยเหรอครับ เครื่องเล่นเนี่ย
แต่ผมเจอแต่ผมเจอสิ่งที่น่ากลัวกว่า
อืม มันจะอะไรขนาดนั้น
ที่ ผีผีที่บีพูดมันที่น่ากลัวที่สุดในโลกก็คือต้นไม้
สิ่งสิ่งคือมัน
ครับ
เพราะมันเพราะมันมีข่าวลือบอกว่าต้นไม้ขยับ
ผี
อ๋อ
ผีผีที่บีพูดมันชื่อผีตีนกลับ
ครับ
ไปดูสถานที่ต่อไปก็คือซอยหกนั่นเองครับ
สิบเก้า
ซอยหก
อ้าวหกมีกรรมฐาน
ซอยหกมีอาถรรพ์วันวันนี้มีอาถรรพ์เพราะมันวันที่สิบสามแล้ว
ถามซิวันนี้เป็นวันถึงว่าจะถึงจะเป็นวันที่สิบสามก็เถอะ
อ้าว ผมไม่ได้ถอดรองเท้าเอง
แต่มันเป็นวันจันทร์
รองเท้ามันหายไปเอง
แต่แต่มันก็ถูกแล้วเราพูดผิดไม่ใช่วันศุกร์
มันหายไปเองรองเท้าผมคือวันจันทร์
เอง
ไป เออ
บิ๊ก ระวังรถครับ ระวังรถ ระวังรถ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปกินไอติมดีกว่าไป
ซื้อไอติมกัน
เดี๋ยวพาเพื่อนไปกินไอติมไป
ไปกินไอติมก่อนแล้วค่อยมาเล่าทีหลัง
พาเพื่อนไปกินไอติมก่อน
โอเคกินไอติมเรามีสตรอเบอรี่
อ่า มันมีไอติมออกใหม่
ใช่ครับ
เราจะมาชิม
ไม่กินไอติมผี
ชิมไอติม
ไม่
ไม่ใช่พี่บิ๊กก็จะไม่ตามเรื่องวันนี้ก็ไปเลยไป
ชิมไอติมออกใหม่
โอเคไหม
เย่
ไป
โอ้
มา
ไป
บายมา
แท่งละกี่บาท
บายมา
แท่งละสิบห้าบาท
โอ้ย
อ้าว รถจักรยานไม่เอาเหรอ ระวังรถครับบิ๊ก